หล่อสุดขั้นเทพตัว Athlete ของเราหล่ออยู่แล้วเสริมความหล่อไปให้อีกก็หล่อสุดขั้นเทพเลยเนาะส่งรถทั่วไทยแค่ไว้ใจเราและอวยพรให้เรานะคะสวัสดีค่ะฟ้านะคะที่ปรึกษาการขายรถมิตซูรุ่งเจริญสาขาสุขุมวิทนะคะวันนี้นะคะฟ้าก็เอารถไททันสี่ประตูมาให้ดูกันนะคะตัวนี้จะเป็นตัว Athlete นะคะลูกค้าซึ่งราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นนะคะและ Athlete ตัวนี้เนาะลูกค้าเป็นตัวแต่งของมิตซูตัวหนึ่งนะคะแต่เราแต่งเพิ่มไปอีกนะคะมาดูกันนะคะแต่งเพิ่มไปแล้วหล่อแค่ไหนนะคะในโปร สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เท่านั้นนะคะมาค่ะด้านหน้านะคะมาดูกันนะคะ ตัวนี้นะคะตรงฝากระโปรงนะคะเราใส่สกู๊ปหน้านะคะลูกค้าหล่อมากๆเลยใช่ไหมดูแล้วแบบว่าแนวออฟโรดต้องมีแบบนี้เนาะแล้วก็ถัดลงมานิดนึงก็จะเป็นโลโก้ไททันสปอร์ตตัวนี้สีดำเงานะคะแล้วก็ตัวนี้กระจังหน้านะคะสีดำเงาเช่นเดียวกันมีโลโก้มิตซูด้วยเพราะว่าเป็นตัว Athlete ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะอ่ะถัดมาด้านข้างนะคะครอบไฟหน้านะคะครอบตัว ซี เราใส่ให้แล้วก็ครอบไฟตัดหมอกเราก็ใส่ให้นะคะบอกเลยว่าสีดำด้านหน้าทั้งชุดเลยหล่อมากๆนะคะอ่ะยังไม่จบด้านล่างเรามาดูกันค่ะตัวนี้กันชนหน้า อาร์ บี เอส นะคะลูกค้าคาดสีเงินนะคะแล้วก็หูลากสีแดงนะคะเท่ๆแบบนี้เลยมาพร้อมกับไฟ daylight นะคะซึ่งใช้งานได้จริงนะคะหล่อมากๆเลยใช่ไหมคะแค่ใส่เพิ่มตัวชุดแต่งพวกนี้เข้าไปคือหล่อเลยนะคะอ่ะมาค่ะยังไม่จบนะคะที่เราเสริมหล่อไปให้นะคะด้านข้างนะคะที่เราใส่ไปให้นะคะก็จะเป็นตัวคิ้วล้อนะคะตัวนี้สีดำด้านแบบหมุดนะคะถัดลงมาอีกนะคะ ตัวนี้เราใส่ล้อแม็กขอบสิบแปดให้ด้วยนะคะซีรีส์ยาง สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะคะยางมอนเตอร์นะคะมาค่ะถัดขึ้นมาค่ะ คิ้วกันสาดเลยทั้งสี่บานแถมให้กันไปพร้อมราวหลังคานะคะตัวนี้ราวหลังคาแบบใหม่นะคะลูกค้าก็ใส่ให้แบบเท่ๆแบบนี้กันไปเลยนะคะแล้วก็เบ้ารองมือด้วยนะคะกันรอยนะคะลูกค้าเพื่อรักษารถของเราไปด้วยนะคะพร้อมกับประโยชน์ด้วยนะคะป้องกันรอยเล็บของเรานี่เองนะคะอ่ะแล้วก็สติกเกอร์ตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์ของ Athlete นะคะลูกค้าก็จะเป็นลายแบบนี้เลยนะคะและเราเสริมหล่อไปให้ด้วยข้อความที่ลูกค้าอยากให้ใส่เนาะก็แจ้งฟ้ามาได้นะคะว่าลูกค้าอยากใส่แบบไหนนะคะอ่ะมาค่ะถัดขึ้นมานะคะที่เราเสริมหล่อไปให้ก็จะเป็น roll bar เหล็ก Outlander นะคะตัวนี้ก็แถมให้กันไปนะคะแนวออฟโรดแนวลุยนะคะไม่ใส่ไม่ได้ตัวนี้ต้องใส่นะคะแนวออฟโรดมันต้องมีนะอ่ะมีโลโก้ Athlete นะคะตัวนี้จะเป็น สี่คูณสี่ นะคะและตัวนี้เราใส่ตัวผ่อนแรงฝาท้ายให้ด้วยพร้อมที่ชาร์จ wireless นะคะโอเคค่ะทั้งหมดที่ฟ้าพูดมานะคะใช้เงินแค่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะอ่ะเป็นยังไงบ้างบอกเลยว่าหล่อมากๆนะคะซึ่งตัว Athlete ของเราหล่ออยู่แล้วเสริมความหล่อไปให้อีกก็หล่อสุดขั้นเทพเลยเนาะโอเคถ้าลูกค้าอยากได้แต่งแนวหล่อๆแบบนี้นะคะต้องทักหาฟ้านะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หก หนึ่งเเก้า แปด สอง แปด เก้า นะคะ ถ้าไม่สะดวกก็ทิ้งข้อความไว้เดี๋ยวฟ้าทักกลับไปหานะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ฟ้าก็ขอลากันไปก่อนนะคะ ส่งรถทั่วไทยแค่ไว้ใจเราและอวยพรให้เรานะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ